โอ้ เกิดเมือง กลองไกลอีกแล้ว มีปะวะ อย่างนี้ก็สวยๆอยู่นะของ ของก็สวยๆอยู่ อยากมีคนทำให้หายเหงา ไม่น่าจะหายเหงา คืนนี้น่าจะเหงายาวๆแหละ แต่ถ้าโดเนทปิดหลอดอาจจะหายเหงาเลยก็ได้นะ ว่าซ่าน หาคนเปรย์มาประมาณนี้ เล่นอะไรดีวะฟาร์มาซิก ซิกเดียววะ อยากจับซิกอะ โอเค นี่สวยละ ของก็โอเคอยู่ ทำไมมัน อ๋อ กิจกรรมครับ มันบีบให้เล่นแค่สองคน ดูโอ ดูโอ ตอนแรกผมนึกว่าโซโล่ ผมไปอ่านผิดแปลเป็นคนเดียว ไม่ใช่คนเดียว มันให้เล่นเป็น เป็นคู่ บู๊เลยดีป่ะ หรือรอ ไม่รู้จะไปไหนอ่ะ ผมเดินโง่ๆ ผมทีไรผมตายห่าไว้ตลอดเลย ผมเล่นใจเย็นก็มันก็จะเรื่อยๆนะ มีป่าวะ ไม่ค่อยอยากไปไหนเลย จริงๆ อยากอยู่เฉยๆ ไม่ทันแล้วดิ ฟาร์มาทีมไปแล้ว ซิกนี่ก็โคตรเท่ โอ้โห ซิกเท่ดีว่ะ สวยนะ จัดมาใช้กันได้นะ พี่ไม่มีรุยวีตอง โอเค โจ้ ตรงนั้นยิงกันเละ โอ้ จี สามก็อยากเล่นนะ ใส่เก็บเสียงแจมใช่ครับใส่เก็บเสียงแจม แต่มันไม่มีดอกอะเด็ก ไม่ค่อยได้อะไรดั่งใจ เอ เค ทิ้งไปเลยเนาะ คูณสี่กับสิบไปเลย เดินไปเดินมาเจอสไนก็จะดีมากเลยเนาะ แบบเราเก็บสไนได้ไหมนะไม่ใช่ว่าโดนสไนเขา ใส่แบบนี้ก็ยังได้ งูปลาปลาไปได้หมดอะเกมนี้จริง ไป เอาของไปแจกฟาร์มอิ่มแล้วก็ไปแจกเขากันเถอะ ฟาร์มอิ่มแล้วก็ไปแจกเขานะโหมดนี้มันจะเป็นโหมดเหมือน พับจี นะครับก็คือยิงกันจนกว่าจะหนึ่งคนนะครับทางขวาสุดจะเป็น player นะครับกับ kill นะครับ kill ก็คือเราฆ่า player คือผู้เล่นที่เหลือในห้องนะครับก็คือเนี่ยเหลือสิบสี่คนนะครับ ถ้าเราฆ่าได้ที่หนึ่งเราก็จะได้กล่องนะครับ วันนี้เรามาโซโล่นะครับส่วนใหญ่เขาก็จะมากันแบบดูโอนะครับมีทงมีทีมกันนะ ประมาณนี้โอเค เราก็จะเป็นไก่โง่ๆไปเดินไป เอาของไปเสิร์ฟเขา ไปเสิร์ฟหรือไปแจกไปดูไหม airdrop สักหน่อยเดียว เดี๋ยวก็มาแล้ว เจอก็น่าจะตายเลยถ้ามาสองตัวเนี่ยไม่น่า ไม่น่าแข็งสู้ได้เรา โหลอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน โหลได้ยินเปล่าอยู่หลังวะ ได้ยินเปล่า เออเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่ตรงนี้นี่ มาเร็วมาเร็ว มีของว่าเอาของว่า
เอายาไหมผมมีเยอะ
โอ้พี่ก็มีเยอะอยู่ผมมีเยอะเลย ดี เอ็กซ์ แอนตี้ add friend ไว้ดิ add friend ไว้ดิ กด add friend ไว้ดิตาหน้าจะได้จอยเข้า add friend ไว้ add friend ไว้คลิกขวาตรงชื่อเห็นไหมกดตัว
add ไงครับเนี่ย
T ขึ้นเนี่ยเห็นไหมน่ะ มันจะมีคำว่า add friend เห็นไหม
add แล้ว add แล้ว
โอเคโอเคตาหน้าเดี๋ยวจะได้ไปคู่กัน ตรงนู้นตรงนู้น มองไม่เห็นมั้ง สนามบินตายหมดยังวะเมื่อกี้
ยิงยิงไปสองแล้ว
โอเคโอเคเจ้าเจ้า ไปครับเราได้ผู้ร่วมทางนะครับหนึ่งคน โอ้ซิกซิกโคตรเท่เลยว่ะ ซิกโคตรเท่เลยจริงๆดูดิ โคตรจะเท่เลยครับผม ซิกนี้ก็น่าประมาณ ห้าสิบ เอ็ม ได้อยู่มั้งซิกนี้โซลิเอ็กโซล่า อยู่บนโน้นมันอยู่บนโน้น มันไม่น่าจะเห็นบ้างเรา เราเห็นมันละอยู่ข้างบนนั้น สไนวะ สไนวะถอยก่อนเพื่อน เชี่ยเพื่อนตาย <laughs> กูก็คงตายแล้ว ไอ้เชี่ยไก่น้อยยิงกูแน่เลย ไอ้ซ่ายิงเพื่อนกูอีก กูลนหมดแล้วไอ้สัส ผมมาลองเล่นสไนดู เผื่อผมจะได้โบเบโบเบแบบคนอื่น มาผมก็รอวัดเม็ดเดียวเหมือนเดิม นี่ฮาว ชนะครับผมโอ้สองกล่องเลยอ่ะ คนเดียวได้สองกล่องเลยครับผม